วันนี้หนูจะมาร้องเพลงให้หลวงพ่อฟังค่ะ แม้มันได้อยู่คิดคิดได้ มารู้ว่าพ่อห่วงใยลูกเสมอ แค่เพียงหลับตา ไม่ได้ เจอ พ่อส่งรอยยิ้มให้กำลังใจ เจ้ามองฟ้าคืนนี้ได้เห็นดาว สงสาร เรา คิดดาวสวย และดาวดวงนั้น นั้นฝันยาใจ ให้ทำให้เราทุกคิดถึงกัน อยากกลับไปหา หา พ่อ เพื่อพ่อ ลูกทำได้ทุกสิ่ง กลับไป ความฝัน ของพ่อ จะทำฝันนั้นให้เป็นจริง ให้พ่อได้อุ่นใจ พบพ่อได้ สุขใจ อยากกลับไป หา พ่อ